นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มหรือสปช.เปิดเผยว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการสปช.ได้ประเมินผลการทำงานของสปช.ช่วง2เดือนที่ผ่านมาพบว่าสปช.ส่วนหน้าได้แก้ปัญหาอุทกภัยและฟื้นฟูผลกระทบจากดินโคลนถล่มเสร็จสิ้นแล้วพร้อมส่งมอบพื้นที่คืนให้กับส่วนราชการในพื้นที่ดูแลต่อไปแต่ยังให้คงการทำงานของสปช.ส่วนกลางไว้ก่อนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากปัจจุบันยังมีสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ทั้งภาคกลางและภาคใต้ประกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยายังแจ้งเตือนว่าระยะนี้ประเทศไทยจะมีอากาศแปรปรวนบริเวณตอนบนของประเทศและฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากไปจนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา กระบี่ ภูเก็ต พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม
ที่ประชุมของสปช.เนี่ยเราก็ได้มีการเตรียมการโดยเฉพาะการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธเนี่ยนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงภาคใต้ตอนล่างฝั่งอันดามันเนี่ยก็จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักในหลายพื้นที่นะครับก็มีการให้เฝ้าระวังในเรื่องของดินโคลนถล่มหรือว่าน้ำท่วมฉับพลันซึ่งสปช.ก็จะเกาะติดอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้แม้ว่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วในภาคเหนือนะครับแต่ว่าภาคใต้เนี่ยก็ยังคงมีฝนอย่างต่อเนื่องจึงเป็นหน้าที่ของสปช.ในส่วนกลางนะครับที่จะต้องประสานงานกับส่วนราชการต่างๆเพื่อเตือนภัยและให้การช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
นอกจากนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรียังสั่งการให้หน่วยงานต่างๆสรุปแนวทางช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยเพิ่มเติมก่อนรายงานให้สปช.รับทราบและเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการบอกว่าส่วนราชการต่างๆที่ดูแลพี่น้องประชาชนในทุกๆภาคเนี่ยก็ขอให้สรุปมาว่าตกลงแล้วเนี่ยทางด้านของการเกษตรก็ดีที่อยู่อาศัยการคมนาคมหรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทุกกระทรวงเลยนะครับก็ขอให้รวบรวมมาที่สปช.จากนั้นสปช.ก็จะแยกเป็นรายการมาเช่นอาจจะเกี่ยวข้องกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จะต้องไปดูแลเรื่องของบ้านพักหรือเกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เป็นพื้นที่เรียกสวนไร่นาเนี่ยนะครับก็จะสรุปผ่านทางสปช.จากนั้นสปช.ก็จะรวบรวมครับว่าจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ต้องใช้วิธีการแบบไหนอย่างไรเพื่อเป็นข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปครับ
ส่วนพื้นที่ประสบอุทกภัยในภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่หน่วยงานต่างๆได้คืนความสวยงามให้แก่เมืองเชียงใหม่และเตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวช่วงการจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่แล้ว ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์รายงาน